หนึ่งอย่างน้อยก็ว่าพวกเราไม่ทอดทิ้งชาวบ้านเป็นจิตอาสาที่ต้องการช่วยหรือส่งเสริมกิจกรรมของกรมน.ค่ะ
การรวมพลังทุกภาคส่วนขับเคลื่อนกิจกรรมฟื้นฟูชุมชน คือกลไกที่จะพัฒนาชีวิตสังคมอย่างแท้จริง ชุมชนสัมพันธ์ โดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เป็นกิจกรรมส่งเสริมให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ร่วมมือร่วมใจทำความดีของชุมชน ในแต่ละพื้นที่ตามลักษณะสังคมและวัฒนธรรม สอดคล้องกับภารกิจด้านการส่งเสริมความมั่นคงสถาบันหลักของชาติ1ใน 13 ภารกิจของกอรมน.ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคง
คืองานนี้เป็นงานที่กรมน.จัดอยากให้ชุมชนมีความสุข อยากได้รับในส่วนที่เขาไม่เคยได้รับ เราอยากเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะมอบความสุขให้แก่ประชาชนในชุมชน
การดำเนินการจัดกิจกรรมชุมชนสัมพันธ์เนี่ยนับว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับในภารกิจหลักของกรมน.เลย ที่จะให้ประชาชนมามีส่วนร่วมกับกรมน.ในการพิทักษ์รักษาสถาบันก็ดีในการที่จะช่วยกันในเรื่องของภัยด้านความมั่นคงในทุกๆ รูปแบบนะครับเราก็จะมีการจัดกิจกรรมแบบนี้ในทุกๆ ปีนะครับในปีนี้เนี่ยเราจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 2 แล้วในจังหวัดสมุทรปราการเราก็เลือกพื้นที่อำเภอบางโฉลงครับ
กิจกรรมโครงการชุมชนสัมพันธ์ คืองานเสริมสร้างความตระหนักรู้ถึงความสำคัญของสถาบันชาติ บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ วัดบางโฉลงนอก เทศบาลนครสมุทรปราการ จัดขึ้นโดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร โดยมีบริการทางการแพทย์ชุมชนเคลื่อนที่ของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเพื่อบริการทางการแพทย์ขั้นต้นให้กับประชาชนที่มาร่วมกิจกรรม บริการตัดผมและสาธิตผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือน รวมทั้งการทำน้ำหมัก EM กิจกรรมนิทรรศการให้คนในชุมชนได้มีส่วนร่วมสร้างความสมัครสมานสามัคคี แสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ นี่คือสาธารณประโยชน์เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันในสังคมไทย
บรรยากาศก็จะเป็นมีงานดนตรีร่วมด้วย มีการแจกอาหาร มีการแจกถุงยังชีพนะครับ แล้วก็มาสอบถามกับชุมชนว่าเขาต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้าง วันนี้เราก็มาร่วมกับกรมนนะครับ ให้การรักษากับผู้ป่วยเอ็กซเรย์ปอดผู้ป่วยโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายครับผม
กอรมนนี่ย่อมาจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เราช่วยเหลือคนทุกที่ไม่ว่าจะยากไร้ขนาดไหน เราไม่เลือกชั้นวรรณะ เราก้าวไปพร้อมที่จะให้ความมั่นคง รักษาสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เทิดทูนหน่วยงานไว้ตลอดค่ะ
จากสถานการณ์ภัยพิบัติและโรคระบาดที่ผ่านมาได้สร้างผลกระทบทางเศรษฐกิจกับประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มที่เรียกว่าคนจนเมือง เหตุนี้เอง รัฐบาลจึงมีความห่วงใยและตระหนักถึงความเดือดร้อนของประชาชน กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรจึงได้ประสานงานทุกภาคส่วนเข้าช่วยเหลือกลุ่มผู้เปราะบางเหล่านี้ โดยได้บูรณาการความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ประชาสังคม มวลชน สมาชิกหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ เครือข่ายความมั่นคงระดับผู้บริหาร ผู้นำมวลชน ทสปช ตลอดจนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน จากกิจกรรมชุมชนสัมพันธ์ครั้งนี้
ในส่วนของตำบลมาฉลงนะคะ ก็มีประชากรค่อนข้างจะหนาแน่น ส่วนใหญ่ได้รับผลกระทบทางด้าน การแรงงานความเป็นอยู่รายได้ขาดแคลนนะคะ ในส่วนของผู้สูงอายุในพื้นที่ผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่ค่อนข้างจะเยอะนะคะ
ก็เป็นการช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาสนะครับในพื้นที่บางโฉลงเราทราบว่าเป็นพื้นที่ที่มีผู้ป่วยติดเตียงเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่มีปัญหาเรื่องภาวะเศรษฐกิจในช่วงที่ผ่านมาสนับสนุนเครื่องอุปโภคบริโภคเนี่ยให้กับผู้ที่ยากไร้ในพื้นที่ที่เราไปจัดกิจกรรมด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะดึงให้ประชาชนเนี่ยมามีส่วนร่วมกับเราครับ
การเสริมสร้างการมีส่วนร่วมกับภาคประชาชน ในกิจกรรมชุมชนสัมพันธ์ครั้งนี้ เป็นไปเพื่อพัฒนาชุมชนด้านความเป็นอยู่ ไม่ให้ขาดแคลนสิ่งอุปโภคบริโภค รวมทั้งการส่งเสริมสุขภาพอนามัยที่ดีในพื้นที่ ตลอดจนการส่งเสริมอาชีพแก่ท้องถิ่น เป็นไปเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ประชาชนมีความมั่นคง สุขสงบ ปลอดภัย พร้อมกับความแข็งแรง ในชีวิตอย่างยั่งยืน กอรมน มุ่งมั่นบูรณาการ ประสานงานเป็นเลิศ เชิดชูคุณธรรม ผู้นำความมั่นคง ดำรงความสามัคคี Call Center 1374 สายด่วนแจ้งเหตุความมั่นคง กอรมน เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส